สวัสดีครับ วันนี้มาทำตามคำขอนะครับ มีคนขอ mod เกม Red Dead Redemption 2 นะ เป็น Custom Gang เหรอ ก็เคยสนใจอยู่นะ แต่ว่าก็ติดโปรเจกต์อื่นแล้วก็ไม่ได้ทำนะครับ ขอมาก็จัดไปนะครับ จริงๆก็ทำอีกโปรเจกต์ยังอยู่เป็นของเกม Elden Ring นะครับ ก็ตามคำขอนั่นแหละ แต่ว่ามันค่อนข้างจะใหญ่ มันก็ไม่ใหญ่หรอก มันแค่ยาว หมายถึงมันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่ามันเหมือนเริ่มใหม่หมดเลยอ่ะ ก็เลยเอาเป็นว่าช่างแม่งก่อนแล้วกันนะ อันนี้เอาเข้าเรื่องก่อนดีกว่ามา เหมือนเดิมครับ โหลดที่เวอร์ชันล่าสุดนะครับ สิ่งที่เขา request ก็มีแค่ script hook ครับ กดที่โหลดที่ตรงนี้ เข้าสู่ช่วงขั้นตอนการลงนะครับ เข้าไปที่ stream stream กูอยู่ไหนวะเนี่ย เข้าไปที่ stream ครับ แล้วก็เปิดหาไฟล์ภายในเครื่องเหมือนเดิมครับ คลิกเข้าไปที่ script hook ก่อนเลยครับ script hook คลิกเข้ามาครับ ที่ไฟล์ bin นะครับ แล้วก็คลุมทั้งหมดนะครับ แล้วก็ลากลงไปเลย แบบนี้นะครับ ผมลงไว้แล้วก็จะสคริปต์เหมือนเดิม โอเค แค่นี้แหละ script hook ต่อมา gang mod นะครับ มันเป็นไฟล์แบบนี้ มันเป็นไฟล์แบบนี้ก็น่าจะลากลงไปดื้อๆเลยเหมือนกันนะ ตามคำแนะนำของเขาก็คือให้ลากลงไปในไฟล์เกม Red Dead ที่อยู่หน้านี้เลยนะครับ แล้วก็ต้องใช้ script hook ด้วยนะครับ ที่เหลือก็ชวนมาจอย Discord แค่นั้นแหละไป เดี๋ยวละ ผมลากไว้ละ เร็วไหม ไม่เร็วนะ ก็แค่ลากลงไปอย่างเงี้ย ไม่งงนะ <laughs> โอเค เสร็จละ ผมคิดว่าคนที่มาขอเขาลงเป็นเว้ย แต่ว่าเขาแค่ไม่รู้เว้ยว่าวิธีเปิดใช้มันเปิดยังไง เพราะฉะนั้นผมจะเปิดให้ดูนะครับ โอเค ปิดไป แล้วเข้าเกมกันดีกว่า เหมือนเดิมครับ อย่าเล่นออนไลน์นะครับ เล่นออนไลน์เดี๋ยวโดนแบน ถ้าไม่อยากเสียตังค์ซื้อเกมใหม่ มาครับ หลังจากเข้าเกมมาแล้วนะครับ ก็กดเปิดแผนที่ขึ้นมาเลย ให้คุณผู้ชมสังเกตอยู่ตรงช่วงวาเลนไทน์ วาเลนไทน์ อ้าวชิบหาย map ยังไม่ได้เปิด เนี่ยมันจะขึ้นอยู่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ย เนี่ยครับ ก็คือเราจะสร้างแก๊งเราต้องมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขอเปิดแผนที่ก่อนนะ เดี๋ยวคุณผู้ชมมองไม่รู้เรื่อง โอเค หลังจากที่หามาพักใหญ่ๆเลย ลืมว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ มันอยู่ที่สถานะตัวละครนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ status มั้ง มันไปอยู่ในนี้ได้ยังไงวะ กดเข้ามาครับ เข้ามาที่คำว่าปลดล็อกนะครับ ภาษาอังกฤษก็ unlock แหละ แล้วก็กดที่เปิดแผนที่ครับ แค่นี้แหละ มาแล้วกดไปดูใหม่ เห็นไหม ทีนี้มันเปิดออกหมดแล้วครับ เราก็แค่คลิกไปตรงนี้ครับ นี่มันอยู่ตรงนี้เลย มันจะอยู่ตรง เนี่ยตรงคำว่าเบเนี่ย มาตรงนี้นะ วิ่งมาข้างหลังนะครับ อยู่ตรงนี้เลย มันจะอยู่ข้างหลังบ้านอ่ะ น่าอยู่นี่เอง กดเข้าไปคุยกับมันเลยนะครับ กดที่ R ครับ ไม่ใช่คุยกด R เสียตังค์50 เหรียญ เอ้าทำไมไม่ขึ้นอ่ะ อ๋อ มันเป็นภาษาไทยนี่หว่า ต้องปรับเป็นภาษาอังกฤษเหรอ ว้า แย่เลย ฟอนต์ไม่ขึ้น เดี๋ยวผมขอเอาเข้าใหม่ก่อนนะ เดี๋ยวผมขอไปปิดภาษาก่อนเนาะ โอเคครับ ผมออกมาปิดภาษาไปหนึ่งนะ ภาษาไทยน่าจะเป็น สุดแรงม้านี่มันอะไรวะ ลืมละ Repeat Game String ใช่ไหม ไม่มีมั้ง มีแค่นี้มั้ง อ่ะ ลองกดดู เนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ย พอพลาดแล้วก็ต้องเข้าใหม่ แล้วมันก็ต้องรอโหลดนานอีกเสียเวลาใช่ไหม มาครับ เข้าเกมมาละ ภาษาไทยมันใช้ไม่ได้นะครับ ต้องใช้ภาษาอังกฤษ ไม่งั้นดูไม่รู้เรื่อง โอเค ว้าไปครับ บอกไว้ก่อนนะ ถ้าตรงนี้ไม่ขึ้นก็กดออกแล้วเข้าใหม่นะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ มาแล้วเพื่อน ไหนดูซิมันมีอะไรเปลี่ยนแปลง ต้องเสีย50 บาทแล้วเนี่ย พอกดเข้ามามันก็จะให้เลือกนะว่าเราจะเอาแก๊งอะไร อันแรกก็จะเป็น Outlaw นะ พวกนอกกฎหมาย อันที่2 Confederated อะไรวะ สหพันธ์นะฮะ อันที่3 ผู้กล้า น่าจะเป็นพวกชนเผ่า ต่อมา Savage นะครับ ก็คือพวกคนเถื่อน พวกคนป่านั่นแหละ ต่อมาจะเป็นพวก Bandit นะครับ แต่มันออกเสียงละตินอะ เป็นเดลิเตอร์อะไรไม่รู้ พวกโจร เวเดลินแก๊งว่ะ มีแก๊งเวเดลินด้วยเหรอ อันนี้ custom gang custom gang เป็นยังไงอะ กดคลิกเข้าไปได้ปะ โอเค คลิกเข้าไปก็จะเป็นให้เลือกนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเลือกจุดแคมป์นะครับ ว่าเราจะตั้งแคมป์ที่ไหนนะ มันกดออกไปได้ด้วยนะ เราต้องเลือกเท่านั้นอะเหมือนบังคับเลือกอะ แล้ว custom gang คืออะไรอะ ก็เหมือนกัน อย่างวะ ผมขอเลือกเวเดลินก่อนแล้วกันนะ เอาเป็นตรงใกล้ๆแล้วกันนะ ในเมืองหน่อย เรมอร์นี่แถวนี้ปะ นิวออสติน โอ้ยนิวออสตินเราไปไม่ได้หรอก จอห์นโอลี่นะมันเขียนอยู่เรนมอร์แล้วกัน โอ้ แถวนี้เองนี่หว่าเรนมอร์โหลดมาเลยเหรอ โอ้เราเป็นแก๊งเราอยู่อย่างนี้เลยเหรอ ให้ทำอะไรอ่ะ อันนี้อะไร mission เหรอ อัปเกรด your camp เหรอ อ๋อ ต้องทำ quest เหรอ อ๋อ นี่มันจะเป็น quest ครับ ก็คือ เพื่ออัปเกรดแคมป์ ตอนนี้แคมป์ยังกะโหลกกะลาอยู่ อันนี้ม้า เฮ้ย ไอ้หนู ยังไม่ตายเหรอ นี่ซื้อม้าเหรอ ซื้อได้เลยปะ โอ้ย ซื้อยัง 4,000 เลยเหรอ 4,000 ดอลลาร์เลยม้าส้นตีนอะไรครับพี่ ก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกรวย สถานะตัวละครเงินนี่ไง เพิ่มเงิน จัดมาเบิ่มเบิ่ม มา ไหน ขอม้าที่มันแพงที่สุดหน่อยดิพี่ ทำไมอ่ะ อ๋อ มันต้องมีเงินเข้าแก๊งด้วย ใส่เงินไม่ได้ โอ้โห แล้วกูจะเอาเงินเข้าแก๊งกูยังไงอ่ะ บริจาคเหรอ ไม่ได้เล่นเหรอ ไหนดูดิ เนี่ยเงินมีอยู่0โอ้โห กดอะไรไม่ได้เลย อันนี้รีโคฟนี่คืออะไรวะ อ๋อ เปลี่ยนตำแหน่ง อันนี้น่าจะยุบแก๊งนะครับ ตอนนี้ member มีอยู่2 ก็เห็นอยู่มีตั้งหลายคน 2 อันนี้ปืน อย่าบอกนะว่า ซื้อไม่ได้สักอันเลยครับ เพราะผมไม่มีเงิน มันใช้เงินแยกอ่ะ เสกเงินก็ไร้ความหมายอ่ะ งั้นก็ต้องมาทำ quest เลยนะ แล้วคือเอาแก๊งออกมาวิ่งเล่นไม่ได้อ่ะ ไหนลองดูดิ อันนี้ free roam ใช่ไหม นี่ก็ปล้นเหมือนกันนะ ให้เงิน เอาอะไรที่มันง่ายๆหน่อยไหม wagon เหรอ เกวียน jailbreak ช่วยตัวประกันเหรอ อ๋อ นี่คือของที่ได้ ได้คนเพิ่ม2คน ส่วนใหญ่จะมีให้เลือกนะ ระหว่างจะเอาตังค์หรือจะเอาคนนะครับ free roam นี่ไม่ได้อะไรเลย Stone Robbery เหรอ อันนี้มันไม่ อยากเพิ่มจำนวนคนสักหน่อย เอาอันนี้ก็ได้ ได้คนแล้วก็ได้ตังค์10เหรียญ เฮ้ย คราวนี้เฮลเวียไปเหรอ ไหนลองดูซิ มันทำอะไรได้บ้าง
Careful, big man.
เฮ้ยมึงติดตัวติดกูมาอย่างนี้เลยเหรอ
Christ's sake.
ไปเลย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  เลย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  ไหนนะ ไหนดูซิ ส่งพวกไปยังไง จัดการมัน
Let's kill these morons!
มันจะไปแล้วเพื่อน จัดการมันเพื่อน ยิงมันนั่นละรีเบอร์ สวยงามยิงมัน เด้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  ยิงไปยิงไป เออยิงไปยิงไป ผมช่วยคนก่อน อ้าว ไอ้เวรนี่ อยู่ดีไม่ว่าดี โอเคออกมา ช่วยใครเนี่ย หน้าไม่คุ้นเลยนะเดินชนกูต่างหาก อ๋อ รู้สึกว่ามันต้องกดไอ้นี่ออกครับ มันเหมือนมันใช้อะไรสักอย่างในเป็นตัวในการวัดให้ว่าจบ quest อ่ะ ก็คือเราต้องปิดอันนี้
Can we get back to what we're supposed to be doing now?
อ๋อกดจบการไล่ล่า2ครั้ง เสร็จละ งอมันก็ง่ายดีเนาะ ก็ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมครับทำ quest ทำอะไรแล้วก็เพิ่มจำนวนคนเพิ่มตังค์อะไรก็ว่าไปผมว่าผมจะยุบแก๊งว่ะแล้วไป ลอง custom แก๊งดูว่ามันเป็นยังไง โอ้ปิดง่ายเนาะ มา เรามาดู custom แก๊งกันนะครับเมื่อกี้เราดูที่นี่ไปละ ไหนดูซิ custom แก๊งมันทำอะไรได้ ไปที่เรนมอร์เหมือนเดิม อ๋อ custom แก๊งก็คือรวมแม่งมั่วซั่วไปหมดเลย ไอหมอนี่มันเป็นใครเนี่ย โอ้โหมาครบ <laughs> พวกตัวละครที่แบบอยู่ในตอนพิเศษมาครบเลยนะเหมือนเดิมว่างั้นเถอะ แล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกว่าคุณผู้ชมชอบแบบไหนนะครับผมชอบแก๊งเวนเดลินนะมันรู้สึกเหมือนแบบกลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่งอะเนาะหลังจากแก๊งเราแตกไปแบบ custom มันแลจะมั่วซั่วเกินไปหน่อย ที่เหลือก็โอเคไม่แย่ครับมีอะไรให้ทำเพิ่มขึ้นเยอะเลยมีทั้ง quest มีปล้นก็มีนะครับมีปล้นร้านค้าน่าจะมี heist น่าจะเป็น ปล้นธนาคารหรือเปล่าไม่แน่ใจคุณผู้ชมก็ลองไปเล่นกันดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอยากจะทำอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาเหมือนเดิมนะครับหรือไปโพสต์ไว้ใน Discord นะครับทิ้งลิงก์ไว้ด้วยก็จะดีนะครับจะได้ทำให้ไวๆเหมือนกันผมต้องมานั่งหาอีก โอเคบ๊ายบาย ลงง่าย คอนเทนต์เยอะสนุก เยี่ยม